โอเค สวัสดีครับ ตอนนี้เราอยู่กันในจักรวาลเกม Naruto Shippuden Ultimate Ninja Storm สี่ ครับ เฮ้ย วันนี้จะเป็นตัวอะไรครับ หาไม่เจออีกอะหมวดอิสระ Survival ผมก็ยังไม่รู้เลยนะ ว่าตัวไหนมัน combo แบบว่า combo สามตัว สองตัวอะไรแบบนี้ยังไม่ค่อยรู้อะนะ มันจะรู้ได้ยังไงนะ แต่เรายังเล่นไม่หมดครับ เอ๊ะ เรายังเล่นไม่หมดใช่ไหม เราเล่นไปแล้ว เมื่อวานเราเล่นตัวนี้ใช่ไหม บางทีก็ลืม ตอนเด็กเล่นแล้ว มีนารูโตะครับ เฮ้ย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 โบรูโตะดีกว่า โบรูโตะ อะไรเนี่ย อุปกรณ์นินจาวิทยาศาสตร์ เออ เล่นโบรูโตะก่อน โบรูโตะร่างนี้เราเล่นไปแล้ว นานมาก เหลือโบรูโตะร่างนี้ครับ อีกสองร่าง และซาราดะร่างนี้เล่นยัง ตอนสอบจูนินยังไม่ได้เล่นเนาะ ตอนสอบจูนิน เออเออ ตอนสอบจูนิน โบรูโตะก็ใช้อาวุธนินจานี่หว่า ใช่ใช่ใช่ มิซึกิ โอเค ผมจะเล่นโบรูโตะครับวันนี้ โบรูโตะมีสองชุด เอ้ย ชุดนี้มันชุดตอนศึกตัดสินนี่หว่า โบรูโตะจะมีแต่ชุดนี้เนาะ เอาล่ะ ผมจะเล่นโบรูโตะ ชุดนี้แล้วกัน ชุดในซีรีส์ ไม่ได้ชุดในซีรีส์ ชุดใน ในหนังอะ หนัง หนังโรงอะ หนังโรง เฮ้ย ในซีรีส์มันก็มีหรือเปล่าวะ มันจะได้แตกต่าง แตกต่าง มา ประเดิมด้วยท่าต่อสู้กัน ปั๊บ มา ป้าเสือเดะ ขอดูหน่อย ขอดูหน่อย ท่าต่อสู้ของผม เป็นยังไง กระสุนก็จัดลูกกระจิตหนึ่งครับ อืม รุ่นนารูโตะนี่กว่าจะใช้ได้นี่ต้องโต โต โต โตขึ้นมาอีก อีกระยะหนึ่งนะ ถึงจะ ถึงจะทำกระสุนกงจักรได้ โจมตีขึ้นข้างบน โอ้โห แค่นี้เหรอ โจมตีขึ้นบน อุ้ย คุณป้าครับ ต่อยหนัก ท่าพิเศษอะ อาชา ท่าพิเศษปลาดาวกระจายครับ นี่คาถาแยกเงาโบรูโตะ ปลาดาวกระจาย คาถาพิเศษ เดี๋ยวลองจับทุ่ม จับ เป็นแบบกระโดดถีบเหรอ สไลด์ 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 เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะจับให้ดู มาปาสุเดะ ฮึบ ปาบ วิชาฮิวงะครับ ฝ่ามือจักระ
少しでも強くなったんだ。
แม้จะเปื้อนโคลนบ้างก็ไม่เป็นไรถ้าแข็งแกร่งขึ้นแม้แต่สักนิด
それでいい。
อะไรสัก สักนิด สัก นิด <laughs> ไม่ทัน เฮ้ย ชุดนี้ก็หล่อเหมือนกันนะ ชุดของพ่อครับ เอาชุดของพ่อมาใส่ ตอนตอนดูหนังตอนนั้นดูอยู่ มาเฮ้ยโจมตีลงข้างล่าง โบรูโตะเตะโจมตีขึ้นบน โจมตีกลางอากาศ โบรูโตะก็ถนัดคาถาแยกเงาเหมือนพ่อเลยนะ ขึ้นไปข้างบนซะ อาจารย์จิริยะตาม อุ้ยกระเลงเงย คาถาแยกเงา นี่แน่ อุ้ยคาถาแยกเงา นี่เป็นไง อุ้ยไกลมาก ดาวกระจายเหรอ ดาวกระจายก็ปกตินะ คาถาแยกเงา ท่าพิเศษครับ ท่าพิเศษ ฟิว ฟิว ถึงก็ตายอ่ะ ฟิว ฟิว เรียบร้อย <laughs> โดนโบรูโตะปา ฉันจะแข็งแกร่งขึ้น และดำเนินตามวิถีนินจาของฉันตลอดไป เราก็ยังไม่รู้ครับว่าโบรูโตะ วิถีนินจาของโบรูโตะเป็นยังไง เออ ภาคนี้ผมไม่ได้ดูการ์ตูนโบรูโตะเลย บางทีการ์ตูนมันก็ยืดเยื้อ แล้วมันก็ขี้เกียจดูอะ ดูรุ่นพ่อเตะต่อยกันมันก่อน รุ่นลูกนานๆที่จะเตะต่อยกันที สู้กันที <laughs> เนื้อเรื่องเยอะ ดูตอนนี้ดูโบรูโตะถึงตอนไหนวะ ตอนที่มันไปแคว้นแคว้นน้ำอ่ะ เฮ้ยซุป มาดูคาถาของโบรูโตะกันดีกว่า กระสุนกงจักร ปา ลูกเล็กๆ แล้วเป็นลูกใหญ่เหรอ กระสุนกงจักร โอ้มันเป็นแบบว่า เป็นแบบว่า โอ้โห มันมีระยะว่ะ เดี๋ยวก่อนอาจารย์ไกล อาจารย์ไกลบอกเดี๋ยวก่อน ปาบ ชาร์จพลัง แวบ ปั๊บ ชาร์จ ผมจะกระสุนกงจักรสักหน่อย โอ้โห กระสุนกงจักร ปับ ได้อยู่ได้อยู่ กดค้างก็เหมือนเดิมนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนนะ กดค้าง ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ วิ่งไปสักระยะหนึ่งแล้วก็โดด แล้วอันติอ่ะ อันติ จะใช้อันติ เดี๋ยวก่อนอาจารย์ไกล สไลเดอร์ บ้า ฝ่ามือฮิวงะ ก็แม่ แม่เป็นฮิวงะไง พ่อเป็นนารูโตะ <laughs> อะไร คนจะอันติ เอาไปเลย สไปรัล สไปรัลโบรูโตะสตอม แวบ สไปรัลโบรูโตะสตอม นี่ นี่ กระสุนกงจักรแล้วก็หมุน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 ปา นี่เหรอ สไปรัลโบรูโตะ ถ้าไม่ทำให้มันจบที่นี่ก็ไม่ใช่นินจา ตามที่เล็งเอาไว้เลย ทำไมมันลูกเบลเลอร์วะโบรูโตะ แกมีพลังเยอะขนาดนั้นเลยเหรอ มันจะเป็นคนเป็นอะไรบ้างมันแข็งแกร่งแม้สักเล็กน้อย แค่นั้นก็พอแล้ว เอาล่ะ เราซ้อมมือกันเป็นที่เรียบร้อยแล้ว แม่ชุดนี้มันก็เท่เหมือนกันนะ ชุดของคุณพ่อ ที่ชอบทะเลาะกับคุณพ่อเป็นประจำ พ่อไม่ค่อยอยู่บ้านไง โบรูโตะเลยเหงา เลยเกเร กลายเป็นเด็กเกเรเลย เอาชุดนี้ดีกว่า มันดูแปลกตาดิ การะ ชุดในโรงหนัง เอ้า คุณ คุณอาการะ นี่แน่ หาพิเศษ ป่าดาวกระจาย วิ่งเข้ามาก็ป่าดาวกระจายใส่ อุ้ย แปลงร่างได้นี่หว่า แปลงร่างก่อน ระเบิดพลัง ผูก แค่ผูกผ้า แค่นั้นเหรอ มาดูสิ อ้าว กระสุนกงจักร กระสุนกงจักร หายได้ กระสุนกงจักรหายตัว ไหม เตะต่อยเป็นไงบ้าง กระเตะต่อยก็เหมือนเดิมนะ สงสัยไม่มีอะไรเปลี่ยน พาพิเศษ ไม่มีอะไรนะ ไม่มีอะไรเปลี่ยนครับ เหมือนเดิมหมด เหมือนเดิมหมดเลย แค่มีพลังเยอะขึ้นเหรอ กระสุนกงจักร หาอุ้ยเอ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 ้ยรีบไปหน่อย บ้า เดี๋ยวก่อนนะ คุณการะครับ อย่าทำอะไรผมเลย โจมตี จง จมดินไปซะ ถอยหลัง ชาร์จพลัง ปาดาวกระจาย ฮึดปาบปาบ ขึ้นไปบน ให้ผมโจมตี ง่ายๆหน่อย แวบ แวบ ชาร์จพลัง ปาดาวกระจาย อึสุดท่าไม้ตาย โบรูโตะ สไปรัล อะไรวะ <laughs> ลืม สตอม บุ้ม
ここで決めなきゃ。
ถ้าไม่ทำอะไรให้มันจบก็ไม่ใช่รินจาแล้ว มันหมุน เอาเงาตัวเองหมุนตัวเอง เหวี่ยงตัวเอง แล้วก็ปาไป <laughs> กลายเป็นระเบิดเบลเลอร์เลยเฉยเลย ไอ้ระเบิดใหญ่ๆนี่มันมาจาก
忍びの道は
มันมาจาก
ずっと続いてんだ。
หนังอะในหนังเนี่ยพอภาพไอ้บนหน้าผากก็ขีดเส้น ไอ้ผ้าผ้าผ้าคาดหน้าผากมันเป็นของไอ้นี่ ของอาจารย์โบรูโตะก็คือซาสึเกะ เออ อาจารย์โบรูโตะคือซาสึเกะ ถ้าจำไม่ผิด ใช่ดิ ถูก มีอาจารย์สองคนนะโบรูโตะก็มี มีไอ้นั่นอ่ะ อะไรมารุมารุอ่ะ ชิชิกามารุใช่ป่ะ ปั๊บปั๊บปั๊บแต่ผมชอบโบรูโตะตอนใช้ ไอเนี่ยอะไรนินจา นินจาวิทยาศาสตร์นะมันใช้เก่งดีนะ มาสิครับ เข็ดขาอือขัดขา เอาโดนกลับเออ ชาร์จพลัง กริ๊ง ปาเป็นคนเดียวเหรอครับระเบิดพลัง มา เข้าประชิดปับปับกระสุนกงจักร ที่มองไม่เห็นไม่ฮีกระสุนกงจักรที่มองไม่เห็น และกระสุนกงจักรที่มองเห็น บุ้ม ว่าไงครับ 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 มาเลยมาสู้กับเด็กน้อย ผมก็ไม่ใช่คนธรรมดานะครับ เอาไปกระสุนกงจักรหายตัว บุ้มอ้าวไม่บึ้ม พอหมดพลังแล้วมันไม่บึ้มอ่ะอะไรวะขัดขา แวบ อะไรอะไรชาร์จพลังแป๊บ เอาดาวกระจายไปกิน ดาวกระจายไปกิน <laughs> กระเด็นไปดิกระเด็นไปดิกระสุนกงจักร นี่แน่เข้าหน้า มาเลยเอาท่าไม้ตายฮึบ อุ๊ยแวบท่าไม้ตายแวบเรียบร้อยครับสไปโร่โบรูโตะสตอม เวียง ใช้คาถาแยกเงาเก่งเหมือนพ่อเลยนะเอ้ยแต่รุ่นพ่อ นารูโตะยังใช้ไม่เก่งเท่าโบรูโตะนะ ทำไมทำอะไรมันไม่ไม่จ้า <laughs> รุ่นโบรูโตะนี่โบรูโตะจะเก่งกว่ารุ่นเด็กของนารูโตะ สังเกตแล้ว
最後に物を言うのは
สิ่งสุดท้ายที่จะพูดคือจิตใจที่แน่วแน่ไม่ยอมแพ้
諦めねえど根性だってばさ。
จะว่าไป ก้าวหางตายใช่ไหม ก้าวหางได้ หายไปแล้วจากนารูโตะตอนนี้นารูโตะไม่มีก้าวหางในตัวแล้ว ผมก็ไม่รู้ว่า นารูโตะจะอ่อนดอยลงหรือเปล่า <laughs> เพราะทุกทีนารูโตะจะใช้พลังของก้าวหาง เว็บ เว็บ ฮึเอาไปโบรูโตะเตะ เฮ้ยซึบ ขยันปาเงาจังกระสุนกงจักร แวบ ตันหน้ากระสุนกงจักรตันหน้า ชาร์จพลังกริ๊งกริ๊งปาเป็นคนเดียวเหรอ ผมก็ปาเป็นเรียบร้อยกระเด็น มา กระสุนกงจักรแบบหาย ไม่เอายา นั่นไง กระสุนกงจักรหายตัว กระสุนกงจักรแบบตันหน้า มีพายุเหรอแวบ แวบ กระสุนกงจักร เออ แวบ เดี๋ยวก่อนใจเย็นกระสุนกงจักรฟิวตุ้ม อะไรอะไร หมดแล้วล่างหมดแต่เย็นเฮ้ยซุปสไลเดอร์ ฟิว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  ชาร์จพลัง มาแล้วก็ใจ โจมตี อืมอืม โบรูโตะโบรูโตะมันมีวิชาของตระกูลฮิวงะ การเตะต่อย แต่แต่โบรูโตะ โบรูโตะนี่ไม่มีเนตรสีขาวใช่ไหม มันเรียกเนตรอะไรอ่ะน้องๆช่วยบอกคุณพี่หน่อยสิครับ <laughs> เนตรของนารูโตะที่มันอีกข้างหนึ่งอ่ะมันเป็นสีขาวๆเหมือนที่ได้มาจากดวงจันทร์อ่ะ ไอ้แน่ คนที่อยู่บนดวงจันทร์มันให้มาผมดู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 โบรูโตะแล้วเห็นว่า มันได้มาข้างหนึ่ง บางทีมันก็จะออกมา บางทีเนตรอีกทีมันก็จะใช้เองอัตโนมัติ
少しでも強くなったんなら
บางทีจะให้ออกมาก็ไม่ออกมานะ
それでいい。
ไม่รู้เรียกเนตรอะไร จำไม่ได้ใครรู้บอกที แต่มันไม่ใช่เนตรสีขาว รู้สึก การ์ตูนเรื่องนี้มีเนตรเยอะนะ เอาละจูเซนฮาชิรามะ นารูโตะสไปรัลฟับอุ๊ย ไม่ติด นี่แน่ นี่แน่มาชาร์จพลังตรงหน้าผมเหรอครับปาดเอากระจายใส่ เฮ้ยเอ้ยโอ้โห กด กดป้องกันอยู่แวบปานี่เลยครับโจมตี ปั๊บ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  ปั๊บปั๊บหายตัวเก่งเฮือ ไม่โดนครับ กระสุนกงจักร นารูโตะสไปรัลอะไรวะ ต่อยเหรอ เตะต่อยก็ได้ แวบแวบ โอ้โหโดนจับทุ่มว่ะเฮ้ย บาก ยันระเบิดแวบยันระเบิดไปก่อนเลย ขอแปลงร่างก่อนโดนโดนรุ่นที่หนึ่งน่วมเลย มากระสุนกงจักรแบบมองไม่เห็นไหนมันจะมองไม่เห็นตอนไหนวะเนี่ยมองไม่เห็นแล้วตั้ม <laughs> ทะลุที่หนึ่งครับรับกระสุนกงจักรผมไปปั๊บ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  โจมตี แล้วถ้ากระสุนกงจักรระยะใกล้อ่ะ หัวแตก กระสุนกงจักรวิ่งตาม ปั๊มตันหน้ากระสุนกงจักรตันหน้า ดาวกระจาย ชาร์จพลัง ฟิวฟิวฟิวเข้ามาครับ นารูโตะสไปรัลรอ ไม่ได้ครับ นารูโตะสไปรัล ปาบปาบหยุดไม่เกือบโดน ผมจะไม่สไปรัลแล้วก็ได้ ผมจะไม่สไปรัลแล้ว เข้ามาสไปรัลสักหน่อย ฮึซึบ แมวละ ไม่สไปรัลแล้วผมบอกจะไม่สไปรัลแล้วสไปรัล ปาบอะไรวะกระสุนกงจักรให้มันจบจบไปเลย <laughs> จะอันติปิดสักหน่อยแม้จะเปื้อนโคลนบ้างก็ไม่เป็นไร
少しでも強くなったんなら
แข็งแกร่งขึ้นแม้
それでいい。
สักนิดสักเล็กน้อย คอแห้ง แหกปากอยู่คนเดียวครับ <laughs> เล่น เล่นแล้วก็นั่งแพร่มอยู่คนเดียว ข้างบ้านคงจะงงอ่ะเอ้ยนี่มัน พูดอะไรอยู่คนเดียววะ <laughs> ที่ไหนได้อัดคลิปอยู่ครับ อัดคลิปให้ทุกคน
闇に燃えてきたってばさ。
ดูแล้วก็บ่นเฮ้ย เฮ้ยเดี๋ยวก่อนครับอาจารย์
こいつで
นี่แน่ถึงจะเป็นตอนเด็กเฮ้ยซาสึเกะมันตอนเด็กนี่หว่าเป็นอาจารย์เราไม่ได้ต้องเป็นซาสึเกะตอนโตถึงจะเป็นอาจารย์โบรูโตะ เฮ้ยสับปับปับปับ ปับ กระสุนกองจักรจ้าแปลงร่าง
全開で行くってばさ。
กระสุนกงจักร นี่ซาสึเกะเห็นว่ากระสุนกงจักรของโบรูโตะหายตัวหายได้ โบรูโตะใส่ธาตุ ใส่ธาตุให้กระสุนกงจักรโดยไม่รู้ตัวโคตรงงอ่ะ กว่าการ์ตูนนารูโตะจะสร้าง เรียน อะไรถึงเขาเรียกว่า ถึงวิชาเรียนแปลธาตุอะไรพวกนี้ ตั้งนานตั้งหลายตอนโบรูโตะมาไม่กี่ตอนแปลธาตุเป็นแล้ว <laughs> ถ้าเหมือนถ้าเป็นเหมือนในเรื่อง Hunter x Hunter ก็เขาเรียกว่าอะไรเน้นนะเน้น <laughs> ไม่แน่มีธาตุอะไรบ้างวะเน้นของ N Hunter X Hunter เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเว็บ ทำอะไรผมไม่ได้หรอกโบรูโตะสไปรัลเสียบหลัง ตับ ตับ เวียงหมุนติ้ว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  ไม่มึนหัวหรือยังไง
決めなきゃ。
ทำไปทำอะไรให้มันจบที่นี่ก็ไม่ใช่นินจาแล้ว
狙い通りだってばさ。
นะ ระเบิดลูกบัลเริ่มเฉย ได้อยู่ได้อยู่
まだまだ強くなってみせる。
จะให้แข็งแกร่งขึ้นไป
忍びの道は
และดำเนินวิถีนินจาของฉันตลอดไป
ずっと続いてんだ。
ถือว่ายังไม่หืดขึ้นคอนะ ตัวนี้สู้ได้สบายอยู่ เพราะมันมีกระสุนกงจักรแหละผมว่ามันเลยสู้สบายหน่อย เล่นดีๆมันก็สู้สบาย เล่นไม่ดีก็อาจจะเหนื่อย ถ้าอยากเห็นท่าเยอะ <laughs> ก็อาจจะ เฮ้ยปุ๊บนี่นี่หมุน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 ติ้ว สู้กับอากาศ สู้กับอากาศไอ้ตุ๊บ หาพลัง เฮ้ยซุป คาถาแยกเงาปาดาวกระจาย กิ้ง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 โอ้โหปัดได้ นี่แน่ นี่แน่ อุ๊ยทำไมหยุดวะ กระสุนกงจักร ตันหน้าเรียกว่าตันหน้าวิ่งเข้าไปแล้วอัดหน้า อย่าชาร์จนานแวบ กระสุนกงจักรอัดหน้า เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนใจเย็นสไปโร่โบรูโตะเตะอีกาเป็นไงกะจังหวะไว้แล้วไปเลย เงาของข้า ช่วยเวียงข้าหน่อย บุ้ม ถ้าเป็นอีกร่างหนึ่งน่าจะมันครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อยเล่นเดี๋ยวพรุ่งนี้เล่นเล่น เล่นซาราดะก่อนนะ ซาราดะยังไม่ได้เล่นนะ อะไรอะไร คลิกแวบ แวบอีกาเก่งอีกาเก่งจังเลยแวบ แวบแวบ ก่อนจะเย็น นี่แน่ อย่าอยู่มุมมาก ชาร์จพลังก่อน โอ๊ยโอ๊ย เฮ้ยซุป อีกาอีกแล้ว ผมยังไม่ได้แปลงร่างเลยนี่หว่า แปลงร่างก่อนครับ คุณอิทาจิวับ ปั๊บปั๊บ ปั๊บ กระสุนกงจักรเอาป่าไปไหนโบรูโตะตีป่าไปอย่างงี้พุ่มอุ้ยอุ้ยอุ้ย ทำไมไม่โดน ทำไมไม่โดนกระสุนกงจักรล่างนี้ เฮ้ยล่างกระสุนไอ้นี่ดับมันปาดาวกระจายมากระสุนกงจักรก็ยังวิ่งมาอยู่กระสุนกงจักรแบบหาย หายตัว โอ้โหมันรอดอีการอดเพราะอีกาสไปโลโบรูโตะ ฮึบ แวบ เดี๋ยวก่อนนะผมจะรอจังหวะสไปรัลโบรูโตะ เข้ามาสิสไปรัลโบรูโตะจังหวะนี้ เอา ไม่ได้เลยครับ ไม่ได้เลยครับสไปโร่ เอาอะไรวะ เฮ้ยซึบ โดนแล้วล่ะ ฮือ ไม่โดนครับไม่น่าเชื่อ ลูกโป่งสไปรัลโบรูโตะต้องโดนแล้วล่ะ อะไรอยู่เนี่ย แมวละฆ่าทิ้งไปเลยดีกว่าทุกคน ไม่อันท่าไม้ตายแล้ว <laughs> ยันระเบิด <laughs> เวลาจะหมดไง
泥臭くてもいい。
เพชรเพื่อนคนบ้าก็ไม่เป็นไรถ้าแข็งแกร่งแม้สักเล็กน้อยแค่นั้นก็พอแล้ว
少しでも強くなったんだ。それでいい。
งานต้องยกนิ้วโป้งเลยเยี่ยม เอาละครับโบรูโตะร่างนี้ โบรูโตะร่างนี้ก็ ถือว่าเล่นไม่ยากใช้ได้อยู่ มันอยู่ เล่นแล้วนึกถึง การ์ตูนเลยเออนึกถึงการ์ตูนตอนนั้นตอนนี้เลยเวลาเล่น <laughs> เอาละครับวันนี้ก็ขอตัดจบแบบการ์ตูนไทยไปกินน้ำกินท่าซะก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งและกดติดตามช่อง YouTube ด้วยนะครับคลิปวิดีโอทุกคลิปดูเพื่อความสนุกและความบันเทิงเท่านั้นนะครับทุกคน สวัสดีครับ